สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อมื้อนี้ฝนกะสิพาพี่น้องมากินตำเนาะแล้วก็เขาเอ้ยพัดเนาะแล้วก็เอ้ยเฮาแล้วก็หมู่เอ้ยเฮาทั้งหลายแล้วก็หมู่เฮาพร้อม เป็นยูทูบเบอร์มาเพิ่นมาดินนำมากินตำมาถ่ายคลิปเดียวสิพาทุกคนมากินตำนำกันเนาะรถก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยคนหลายผู้ทั้งรถหมู่เฮารถหมู่เอ้ยเฮาแล้วก็หมู่เฮานำน้องเปิ้ลแล้วก็น้องนิวนะคะ <laughs> หมู่เฮากะซิเมอร์ปะและพี่น้องบ่อยู่กินข้าวน้ำสามจะเมื่อหากินอยู่กินยาเนาะเปิ้ล
ไว
<laughs> มื้อหน้ากะจังมาลิ้นนำกันใหม่พี่น้องเอ้ยฝนกะสิไปซื้อตามก่อนเมื่อหรือบ่เฮ้ย
เดี๋ยวไปกันเด้อบ๊ายบาย
เอ้าฟ้าเบิดเลยร่วมกันก็แป๊บนึงตอนนี้ก็กำลังไปซื้อตำพี่น้องซื้อตำมาสู่เขาเอ้ยเขาหมู่กินพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งว่าซื้ออยู่ร้านใดซื้ออยู่ไสเนาะไปกับสาวปอนมา
ไปเบิ่งกันเลย
ได้พาสาวปอนมาลงมาตลาดพี่น้องเอ้ยลงมาหาซื้อซอซื้อเซอร์นี่แหละเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสาวปอนมาเยอะได้อย่างแน่ ฉันต้องถ่ายให้เธอแล้ววันนี้ไปไปแล้วก็ยังสิไปซื้อตำอีกด้วยนี่เจ้าอยากกินยังแหน่ขนมขนมจืนสาวปอนมาอยากได้อย่างนี้
สาวปอนมา
<laughs> จัดไปไป
ดีนะแบบนี้มันได้อันนี้พัฒนากับอันนั้นมันคือ
อืมก็อกอุ้ยมีแต่ตัวงามๆว่ะ
เข้าได้แล้วนะ
เอาเลยเอาเลย <laughs> สวย
แต่ว่าสีได้งาม
สีนั้นแหละงามสีอันตะหมูนะงาม
กินได้ปะ
เก้าห้าห้าสิบเลยหนึ่งเก้าเก้าสี่หนึ่งห้าสิบ
สาวบอลมาซื้อเกาะอก
ซื้อเอาพี่น้อง
พอแล้วว่าวันนี้ไปหาซื้อตามไป
พอแล้วไปหาเงินทอนก่อน
บ่ทอนกันได้นะให้ติบรถ
ไป
เลิกสีเล็บ
เอาสีเล็บไปทาเอาตัวไหนวะเจ้าเร็ว
เอาสีขาว ตัวนี้ตัวนี้แมนไข่เบิ้งไข่เบิ้งยามันแคน
อุ้ยตัวนี้
สวยไหมโอเค ไปไปจ่ายตังกัน แสงตอบพี่น้องเอ้ยมันตอบกับกอง
โตเท่าไหร่เซอร์นี่นะ น้องแสนโห
นี่ไป มันไกลโพด
เยอะมือใหญ่แล้ว
ตอนนี้เฮาสิขับรถไปซื้อต่ำเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งบันทอนหานต่ำเนาะ
มาสิครับเราบ่เชื่อใจฝน
ประหยัดเจ้าคนท่าแกเบียร์พี่น้องเอ้ย
จ้า เชื่อใจเชื่อใจสาวปอนมา
เออ
โอ้พอซื้ออ่ะ อืมตอนนี้สาวฝนก็กำลังเลิกมากแตงโม
น่ารัก เอาอันนี้
อันหน่อยได้ฝนจับเบิ่งดู
ตัวนี้ได้ปะ
สองหน่วยสาวหาพอซื้อได้ โอ้โหยาวสองหน่วยสาวหา
อ่าเอาจังหน่อย
อันหน่วยหนึงก็ได้
เอาหน่อยหนึงก็ได้
สองหมื่นห้า
กินไม่เยอะ
เอาว่า
สองหน่วยสาวหาพอซื้ออยู่
เอาบอกออกกันเนาะ
เออออกกันก็ได้
เอาออกกันเนาะกันเขาบอกกัน
เออเอาออกกันเอาสองคนเอาให้เขาเอาแนวกินเถอะ
เอาตัวนี้ได้เนาะลามอันนี้กระเด็นคักไปเลยเอาจับมาเนาะ
เราต้องเป็นแดงๆให้นะ
ป้าก็ได้นะ
ป้าบังดูขนาด
ป้าป้าเออเออเออ
ปาดหัวมันเอา อืมเพิ่นสิปาดให้เบิ่งเออโอเคแล้วเอาเลย
ย่าง
พอซื้อเด้พี่น้องเอ้ยมังโมนะคะนะมีแต่หน่วยใหญ่ๆสิบพันสิบห้าพันมาอุดหนุนเพิ่นในเด้ออยู่บ่อนมาทางเข้าตลาดเมืองอาสพร
อยู่คนปุ๊บลงที่
นี่อยู่บ่อนกกดอกอินที
จะไป ไก่น้อยหนึ่งจะทำ
พี่น้องเอ้ย <laughs> หมดแล้วนะ
เยอะอะไรมือแหลบริเวณมือ
คงบ่มา
เยอะจังมันแพง
อยู่แน่ๆเฮาเฮาสิเว้าสู่ฟังอยู่ลุมพันนะสี่สิบ
ตอนนั้นเขาถามหน่อยบางใหญ่นะหน่อยสี่สิบปกล้าซื้อเลยแตงโม
ไป นี่ทุกคนได้แล้วสองมาก
ใช้กระตายเลยบอก
ได้จับถกเอา ปิดเด้อแล้วก็ตัดออกเอา
ตอนนี้กำลังสิฮอดหานต่ำแล้วพี่น้อง หานต่ำแซ่บและก็ราคาถือนำเริ่มต้นสิบพันหานอื่นสิบห้าบนเลยได้เนาะ ขายถือแห้งหานนี้
โคตรแซ่บเลยตำกล้วยโคตรแซ่บ
แมนปิ้งหมูก็ขายถืออีก อุ้ย อุ้ยเขาสีอันนี้ให้เขาวะ เบรกมีไหมน้องเบรกเบรก <laughs> เบรกบ่มี
แอะเบียงไม่มีโซลีไว้ก่อน
โอ้ยตาย
กินข้าวเด้อ
แซ่บๆเลย ซื้อตำแน่เจ้ คือเก้าเด้อตำมะฮุงป่นข้าวปุ้นสาวพัน
โทรศัพท์ข่อยสิอยากไปเอาเงิน
อะไร
ข่อยสิอยากไปเอาเงินเด้อเจ้าสิไปนำบ่
เออ บอไปเลยกันนี่นั่งท่าก็ได้ กำลังตำให้เขาเจ้าอยู่พี่น้องนี่ เฮากับท่าคิวต่อไปตอนนี้แม่ค้ากำลังตำให้เฮาพี่น้อง เฮ้ยฝรั่งเห็นปะ มีปิ้งหมูนะเฮาสิซื้อปิ้งหมูน้ำซุปหนึ่งนี่ แต่แซ่บ เพิ่นขายสุดอันเซาห้าหนึ่งพี่น้องเอ้ยขายราคาถือๆแถมให้หลายอีก เฮาก็ซื้ออันตำมะฮุ่งซาวแล้วก็ซื้อปิ้งหมูนี่ สุดหนึ่งก็สุดซาวห้าพันกีบเนาะพี่น้องเนาะไปกินกันหลายคนอยู่ในเฮือนหั้น สาวเปิ้นมากะเพิ่นไปห้านอันนั้นเพิ่นไปเอาเงินเมื่อกี้นี้ นี่ฮ้านเพิ่นก็อยู่แคมป์ทางเลย เอาแซ่บๆเหมือนแม่ค้าปนปนเอาขึ้นมานั้นเลย
อืม
แซ่บไผ่กระติดใจ
อืม
น้ำจิ้มกระเด็ด
แป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงเด้อ
ปิ้งหมูสุดหนึ่ง
เอาโทรศัพท์ก่อนเด้อ
ตำให้ใครเหรอ
ทำเฮอแทง แทงโทรสั่ง
<laughs> ได้ถ้าคิวก็ได้ น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บๆปูน
ไปนั่ง
เจ้า
เอาปิ้งหมูสองชุด โอ้ยทาผมบ่ <laughs>
ไผบ่ได้ เล็บยาว
เอามานั่งกับฉันนี่ นี่นะ
ยังยัง
เอ้ายังรอคิวอยู่ ให้ไพ่บันนี่ ทาอีกคิวหนึ่งที่เรียบร้อยพี่น้องพูลูกค้าคิวหลายแหง
ลูกค้าหลายพี่น้องเอ้ยจนน้องคอยสิมาเปิดแข่ง
ชิเมอร์กับสาวปอนมา ตอนนี้กาชิมาคว้าของกิน
เอาไปใส่แล้วของมาเดี๋ยวนี้
นี่เขาได้ซื้อมาเรียบร้อยนี่ก็เข้าแล้วก็
อ้ากูบ่เห็นรูปดีฮะ
ของกินเฮา
ไปอยู่หันหลังเด้อ ผมมาก
รถกระตกกระเปิ้ลแท้ไม่ทราบว่าเขาแกงเนาะ กินข้าวพี่น้อง
บ่เห็นบ่เห็น มืด
มันหานี่กะ
มันบ่แจ้ง
อย่าตัดออเดอร์ตอนนี้เด้อ
ไอ้ดอย
เดี๋ยวให้เพิ่นคว้าเพิ่นเป็นอันนั้นเพิ่นแอดที่
อ๋ออยู่นอนติดหลงมัน
ถามมาหมู่พุ่น
ไม่ได้เว้ย
พี่น้องตอนนี้กำลังคว้าต่ำ
ไปกินอยู่ อยู่สาย
จะยิ้มยัง ฟาดในกว่าโมโมน่ะ
เม่นมึงคือสาผัด
มีเนี่ยมันช้าอยู่
ในประเด็กก็พอดีจับ
มึงใส่หน้าเก่า
แต่ว่าเขาจับแซ่บกว่า
ไปซื้อมะม่วงน้อยเถอะ
อันนี้ครบเจ้าห้า
เขาว่า
แล้วก็ปิ้งหมูเจ้าห้า
เฮ้ยงามเด้อ
เอ้าปิ้งหมูด้วยสิ
ทำไมงามเอา
ใส่น้ำจิ้มด้วย เอาไปละบอ
อาม่าขอซีใส่เสีย
คือได้แม็กงามแล้วงามแล้ว บันทึกบันทึก
เย็นกันแล้วก็น้ำนี่กัน
มามากูก่อนไปนึงมาแล้วกูทำไม
ป้าเราให้แบบโอ้ย
ใส่เป็นตาแล้วคือพี่ที่กูยังบริจะใส่น่ะ
คุ้มเลยว่ะเอาใส่นี่เลยฝน
วันจะใส่ได้ใส่
แล้วก็
วันจะใส่
แต่ละอย่างเราให้แต่แต่ละโคตรคุ้มเลย
กูใส่หั่น
มาประหารมือสาม
ใส่รถเตือนกินมาไปที่เรียบร้อยแล้ว
กิน
เอาล้างเอาไหมโบกเนี้ย
ใช่นี่บอก
เอาไปจะตัก
เออสุกบยตักแล้วก็แล้วเต้
อ้าว
คือกัดเลยความจำเป็น
ลบเป็นเท่าไหร่หู
แตงโมไว้ทีหลัง
ค่อยถ่ายแล้วค่อยกระลง
แก้วเหรอ
เอาไว้กินกับลังมะม่วง
ตัวนี้ผัดอันนั้นเลย
เอามันจะเก่งอันนี้มะม่วงน้ำผึ้งแหละ
ตัวไหน
ตัวนี้เด้อุ้ยลมแล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเอาเอาเข้าไปกินในในไปไปคุณน้องค่ะคุณพี่ค่ะ
ใช่คุณเจ้า
โอ๊ย
เออจะเข้าจะพัดนะ
เดี๋ยวสิเอาไปกินในในพี่น้องมากินกันเด้อสีความกันอะไรแบบนี้มีมีอย่างในบางรุ่นมีโคซีนหมูแล้วก็ปิ้งหมูแล้วก็ตำพี่น้อง มีแต่แบบแซ่บห่างกันไป
พลาดกันได้จ้ะว้าวน่ากินจังเลย
เอ้าเย้ทุกคนอืมพอละ
อะไร
เอามาเลยทุกคนเลย
ได้เลยมากินเนี่ยมามาเฮ้ยมันก็มาจริงลงดีๆนะบ้านเจ้าไง
เจะในสวมเจะในสวมกูตึงจอจับจอโดนตั้งแต่ได้บอก
ได้เลย
ข้าวไม่อยู่อ่ะนะ
เราชอบกินต้มตำ
หูมันอะไร
เออคือบอกมาใครล้างมัน
กูไม่รู้
ตูน้ำมันไปมันไทยลำน้ำมันคุยแล้วก็แซ่บมัน
สุดสุดยอด
แต่เก่ากูบ่มักกินไปกินมามันแซ่บ
อืมใช่ไหม
เอ้า
บ่เหมือนใครล้าง
แล้วคนจะบ้าน
กูว่าเนี่ยอร่อยนะกูว่ากูกูกินดอกอ่ะ
แป๊บเดียวทุกคนน้องมันอยู่
กูระเบิดแพ้แต่พวกติ๊กต็อกเกอร์เออยูทูบเบอร์
เบอร์บายนะ
ไม่มันเพิ่มที่ได้กินบ่แม่นเลยนะ
จะได้เงินเลย
อืม
คือเอากูได้เอาคือดาว
มาเลยทุกคนเด้อนี่ทุกคนอืมอืม
จะไปวัยรุ่น
สุดยอดเลยทุกคน
เอาเนาะ
ผักสลัดนี่พอดีอันนี้พอดียำ
อืมหนักแล้วปะ
ไอ้ไก่มากเลย นี่นะ
อืม
ไอ้ได้บอกเขาไอ้ได้ว่าไอ้ไก่พูดบอก
อืม
พูดจะมากินไข่ อันนี้เราคือจากประมาณ
เอาคือสั่ง
สั่งปกติก็จิบพันเนาะ
เอา
ขึ้นมาเก้าพัน
เก้าพันก็ได้
เขาเราขายบริษัท
เอาซื้อมาเมื่อไรก็สิบพันมันถึงปีแล้ว
นั่นแหละ
อืม
โอ้ยเพชรได้ปะนี่
ถามว่าซื้อแพงกว่าพันบอกเขาสิบเงินแล้ว
เขาบริหารเลย
ข้าวกินน้อยๆนะกับบุหมดเนาะ
ประหยัดอีก ปูเรื่องโง่ดีกว่าใส่ๆโง่ดีกว่า
พยายามแยกจะของมาอีก
เหลือเนี่ย ก็เรียกว่าเอามากินเพียง
เอามากินเพื่อ
กินต้มแต่ว่าเนี่ย
อ้าวเพชร
หาได้กินมันนี่กูยังกินเอามันลง
นี่กินกระแลมเด้ ตอนนี้กำลังสีปาดแตงโมพี่น้องเอ้ยแต่ล้างมือก่อนจะกินข้าวอิ่ม
มีดเนี่ย
กูหายอุ้ยโทแท้ขนาด
ใช่มีดนะ
เดี๋ยวกูหา นี่ ว้าวป้าคนเย็นเจี๊ยบเลยไม่ต้องแช่เย็น อยากกินหาอีกก็เลย เดี๋ยวเรากินโต๊ะอุ้ยกรอบแห้งกันดีแบบ อืม อุ้ยอุ้ยอ้าว
กะหรี่มาก
อุ้ยคือสีแซ่บซิมก่อนบอกเลย
ตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อนสิ
กันซิมไปซิมก่อนเนาะ
โอเคโอเค ตัดอีกก่อน
อะไรอ่ะ
เอาบ่วงมาไง
เอาให้กูได้ไหม
เออเอา
เดี๋ยวเขาสิซิมก่อนพี่น้องกับอิชนีโอ้ยบอกกลัวเถอะ
เออ อืม หวานชัน
แซ่บ โอ้ยช้อนใหญ่จริง อืม อืม แบบ เดี๋ยวไปให้เขากินน้ำดีกว่าไปไปนี่ปะ เนาะ
ตัดยังไงแม่
เท่านี้
มีดเมื่อแต่เดี๋ยวนี้บอก
ว้าว
แล้วก็ไปเชียงเป็นเชียงเชียงพอดีคำพอดีคำ
ก็ว่า เออ
อืม
อันนี้ด้วยไหม เต็มละ อันนี้ก็แดงมากด้วย
กินเยอะกิน
เอามึงตัดเป็นชิ้นเชียงไปเลย
มา
มาใช่ไง
จะซื้อแล้วพอให้นะ
แตงโมคือแบบหวานฉ่ำแห้งพี่น้อง โคตรแซ่บมาก
ถูกต้อง
หวานซ้ำ
อุ้ยขี้มองมาเต็มก้น
ไม่ได้คลิปซ้
อืม อืม
เอาแม็กเปิดมัน
อร่อยปะเพื่อน
เราเอาให้ไอ้เนี่ยให้กินตัวขาวๆนี่
ฮะ
เราเปิดมันเอาไอ้ไอ้เนี่ย
เอาเอาไม่กว่า
โอ้ยบึงเบาะถึงสมองเนาะ
<laughs> เราไม่มีสมอง แตงโมอะไรไม่มันสว่างแห้ง อืมอร่อยไหมเพื่อน
สุดยอด
เขาไปเตะบานบ่มื้อนี้แม็ก
โอ้ย
อืม กิน
เตะตีบอก
น้องแม็กเทๆตอนนึงเสียดายเด้
ล้างน้ำเลยเอาไปเอิบทิ้งไว้
ไปแล้วนะ
เอาอลี
ตลกดิ
ไม่ใช่ถุงเนปเปอร์หน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวฉันก็เป็นคนเก็บเหมือนเดิม
เอาไปเตะบานบ่มื้อนี้
อืมเบิ่งก่อน บอบอบอ
เอาไปเตะบ่
บอหู
แล้ว
อีพ่อผลนะส่งส่งอะไรนะ
ขอมาก
อืมเต็มเบิดแล้วเสื้อกูนะ
อุ้ยสีแดงก็ช่ำแห้งพี่น้อง
ไปเมื่อแรงเขาคือสิได้เห็นชั่วโมงเดียวเนาะขณะจะโมสีบ่ขึ้น ขณะที่ก่อนยังขึ้นเนาะ
เดี๋ยวกูปัดช่วยมันกัน ต้องเอาเปิดเอาความติ คือบอยแห้งเองวะ
พอได้แม็กเอ้ย
โอ้ย
แฮนเอา
ขนาดเฮ็ดตลอดมึงเฮ็ดนะกูยังไม่ได้เฮ็ดจากตอนเลย
พ่อพ่อพ่อ จงไว้แฮนเอา
เออกูก็ว่าอยู่ใน
มันจังถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิป
แบบนี้ฮะนะแบบนี้ฮะนะไว้แห้งแบบนี้ฮะนะ อืม กูว่าแล้วแต่โดนคำมึงเฮ็ดแบบเนี้ย
เนาะ
อืม ดูวะ เออ นี่ก็ได้ โอ้ยตัวนี้เด้
เป็นจังไดแม็กซ้ำบ่
หวานบ่ หวาน
หวานซ้ำมาก มีน้ำเยอะมาก
แค่แบบหวานปันใดใด เฮ้ยเอ้า
เยอะอยู่แต่ว่า
มันบ่ได้หวานขนาดนั้นซิมเบิ้ง
อืมบ่ได้หวานเลย
มันแบบมันซ้ำๆหะนะ
มาซอยกูนะแม่อีหานี่ยังอยู่
จากเห็ดน้ำเบือน่ะ กินแล้ว
ฟ้าวฟ้าว
อยู่ไหนนะ
มึงกินอยู่ไหนเรากินนี่แล้วกันแล้วยืนกินให้เพื่อนคนมาแต่บ้านนอก
ไป
เข้าใน
มักยากเลยยากต้องเบิร์นเฟิร์นกันทำบริจบเทศ
เอาไปกินข้าวเลย
บ่แม่นเทิร์นเฮา
กูกวาดแล้วอยู่ไหนกะ
เอาไม่เราไปจากหอย
ว้าวแตงโม
อาชีพแล้วกับบาตาแล้วจะส่งออนมันส่งบ่ได้
กินบ่เนาะ
กิน มันบ่ได้หวาน
สมมุติเนาะกูกิน
ถามหมู
อย่าไปรีแรงอื่นปะกูตื่มดิสักกูเห็น
บ่กินก็ได้
ไปเลย
ผัด
ค่ะมึงสิขนาดนั้นละกะ
อาสปอร์ตมีหงมออาสปอร์ตมียา
แม่น
มียาสมมติแรงวันนั้นข้านปะกูไข้กูนอนที่หมอกูไปตี้ให้น้ำเลือดจะไปได้
ก็บ่ต้องไป
บ่เลยอย่าไปอ่ะอดก่อนมันดี
ไปกับบริกินนำคือหมูคือครูนะลิ้นเนาะไปกัน
มันเต้นอีเนี่ยไปเต้นมันบ่ได้กิน
อุ้ยไม่มี
มึงถ้าเบิ่ง
ไปจอบผู้บ่าวยันผู้บ่าว
เฮ้ยมืออื่นมีบ่อันนั้นน่ะเนาะเฮ้ยอาชิโบโบนะเนาะเจต้าเอามาบ่เนาะ
มันตั้งเฮ้ยมันตั้ง
เคยเบาน้ำ
ถ้าเขากินใช่อย่างนั้นนะ
บ่บอก
ผมบอกอีกอ่าพี่คุยอีนี่ใส่
ใช่สติ้งเอาเป็นยังบ่
บอก
ไปเก็บเงินหารกันพี่น้องเอ้ยเฮ้ยภายในของภายในเนี่ย
ของกู
อ่า
ใช่แต่ได้กู
เก่งเลยตอนนี้
ว่าเงินน้ำดิน
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย
พัน